เฮ้ยเหี้ยแนวอ่ะ ดูดูดู ขึ้นมาดิ กูถึงว่าไม่เรามองไม่เห็น เดี๋ยวหาหอกอะไร
ขึ้นมา
เดี๋ยวมันขึ้นมามันขึ้น เงียบปิ๊บ เงียบ ตายไปมั้งไงเนี่ย
เอาขึ้นมา
เจอแล้ว
เอาขึ้นมาใหม่
เอา เอาชุบน้ำมัน
จับไงวะเนี่ย
โอ้ยไอ้บ้านนอก โอ้ยฮะ เราใช้มือมันให้เป็นประโยชน์ โอ้เฮ้ยอะไรจ้องกูวะ เอาไป ลงใน YouTube ร้อยวิวโอ้ my god ร้อยล้านวิว เดี๋ยวเดี๋ยวว่า เอามันไอ้นี่ต้องจับขึ้นมาใหม่แน่นอน
ดูสิครับโคตรโคตรโคตร เดี๋ยว
เอาไปชุบน้ำก่อนดีไหม
มันเป็นการทรมานสัตว์หรือเปล่าเนี่ย
เงินร้อยล้านวิวเฮียนี่ เด็กใช้จริง
สักครู่นะครับ
เอาไปไปจุ่มน้ำก่อนเอ้ยตื่นแล้วมันตื่นแล้วมันตื่นแล้ว เงียบกริบ ไม่เรียกเออ เออพัดพัดพัด เออเหมือนอยากลำบากมากนะครับโอ้โห ต้องไปหาลูกมันนะครับ โลก มันหนีแล้วครับ เฮ้ยพูดแล้วเอากระเด็น เฮ้ยเหี้ยเหี้ย เอาหายไปครับ
ฉันยังไม่ตายนะครับ
พูดแล้วครับพูดแล้วครับเราขึ้นมาครับ
แล้วเจ้า
ขึ้นหลบหลุมภัย
เจ้า
รอดแล้ว
เราต้องหลบกับชะตากรรมชีวิต
กับหมาเหี้ย
เห็นตาไหมครับ เห็นตาไหม แต่เขาจะไม่รู้นะครับ นี่คือตามันนะครับ
หลายคนเดินทะเลอาจจะไม่รู้นะครับ
เราจะมองไว้ครับนี่คือจุดเกิดเหตุนะครับ
ตุ้มคลื่นซัดครับหายไปแล้วครับ
โอ้นะครับ
เรายังเห็นรูอยู่เราเห็นรูอยู่นะครับ ใช่ปะวะ
มีครับ มีครับ เขาอยู่ไหนแล้วครับ
มันจะมีรูอยู่ในนี้ครับ เฮ้ย
เขาอยู่ไหนครับ ตอนนี้หายไปแล้วครับ ไร้ร่องรอยครับ
นี่ไว้รูเนี่ย
เราเจอกันแล้วครับ
เฮ้ย เอา
เราจะขุดเขาขึ้นมาใหม่นะครับ
ทรมานอีก เป็นสารคดีที่ทรมานมาก
นี่คือสารคดีครับ
ๆนี่คือเขาชื่ออะไร
สารคดีทรมานสัตว์โลก
ชื่ออะไรชื่ออะไร
กับตอนนี้มีชื่อว่าผจญภัยในทะเล
ชื่ออะไร
นะครับ
มันต้องตั้งชื่อเอาชื่อกู
นี่ครับมาถ่ายดูสถานที่รอบๆกันนะครับ นี่ครับหาดชะอำนะครับชะอำบีช
ช่างดี ขึ้นมาแล้ว
นี่ครับเกิดอะไรขึ้นครับ
กูจะรู้สึกไงครับเมื่อมีแผ่นดินไหว
เลอะแล้วกู โอ้พระเจ้าจอร์จ
เอาหายไปแล้วไอ้เหี้ย ขุดแล้วขุดแล้ว
เขาจะขุดแล้วนะครับ ดูความพยายามของเขา
แล้วคืนก็ซัดนะครับ
ช่างเป็นอะไรที่ยากเย็นมาก
เงียบว่าที่จริงมันก็เรามันก็มันก็จะอยู่อย่างนี้แหละเรามองไม่เห็นจริงหรอกมึงว่ากูไหม
นี่เป็นการที่แกล้งนะครับเป็นการหลบซ่อน เพื่อความอยู่รอด
หลบ หลบซ่อนอะไรดินมันแข็งอะไรไง
นี่ครับ
มีงูยักษ์
หลายคนอาจจะไม่ทราบนะครับ
มันเป็นมือกู เงียบมันไม่ขุดเลย
เพื่อความเห็นชัดนะครับเราจะขุดเขาขึ้นมาใหม่นะครับ
จังไร
หลายคนอาจจะมองไม่ชัดนะครับ
เราต้องเอาใหม่ งงภาษาอังกฤษ
นี่นะครับเราติดตามมือเข้าไปนะครับ อ่านะครับ นี่ครับ
ตาเอ๋
เขาทราบชื่อมิสเตอร์พอลนะครับ
ไม่จะพอ
นี่เราชื่อที่เราตั้งให้เขานะครับมิสเตอร์พอล เขาจะมีเซ็นเซอร์ที่ด้านหลังนะครับ
ปีเตอร์แพน
สังเกตให้ดีๆนะครับ
มึงก็ไม่เห็นอยู่ดีครับ
ซึ่งใน YouTube คุณจะมองไม่เห็นหรอกครับ เซ็นเซอร์นี้มีขนาดเล็กเพียง ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับไปแล้วครับไปแล้ว ไปแล้วปุ้ม พระเจ้าครับเขาไปไหนแล้วโอ้โหเขายังอยู่นะครับ
คุย เขายังไม่ตาย
เขาอยู่เขาผจญภัยในป่า สักที่ไหนครับ
เขาเขามองเหมือนมึงบ้าครับ
ที่ทะเล
เขามองเหมือนมึงบ้าแล้วครับ
เออ
มึงที่ทำให้เนี่ยมันทรมาน
ไปแล้วครับกลับสู่ทะเลครับ
ยังครับ